สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Nick and Tucky สมานะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็มาฉายเดี่ยวกันนะครับผมกับในเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's ภาคที่ 1 ครับผม คือที่ผมมาเล่น Five Nights เนี่ยไม่ใช่ว่าผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับผมคือ ผมเคยเล่นมาแล้วเว้ย แต่ผมเคยเล่นไว้เมื่อนานมาที่แล้วเว้ยนานที่แล้วคืออะไรวะ แปลว่าผมเคยเล่นมานานมากเลยอะ แต่ผมเล่นภาคหนึ่งผ่านแค่ถึงคืนที่4เว้ยทุกคน ผมเล่นไม่ผ่านคืนที่5เลยเว้ยเพราะฉะนั้นอะ จนถึงตอนเนี้ย ผมจะมาแก้มือเว้ย ในการเล่นผ่านถึงคืนที่7กับภาคแรกกันนะครับผม ซึ่ง เราไม่ต้อง พูดมากแล้วผมไปเริ่มกด New Game มันดีกว่า <coughs> อันไหนช่วงที่มันรอหุ่นมันขยับเขยื้อนผมจะกดข้ามไปก่อนนะครับผม เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป ครับผมเดี๋ยวผมจะไปตัดตอนที่ หุ่นมันเริ่มขยับมาแล้วนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งดู หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปเล่าตอนที่หุ่นมันขยับเลยดีกว่า ไปครับเอาแล้วครับผมเราก็กลับกันมาที่ ตี 3กันนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ได้มี ชิกะหรือว่าพี่เป็ดของเราได้หายไปนี่อยู่นี่ไง คือแล้วผมเพิ่งสังเกตไว้คือตอนที่ผมพักไปอะ แบตเตอรี่มันลดรัวๆเลยทุกคนผมไม่ได้ใช้ส้นตีนอะไรเลย ชิบหายก็เข้าใจอยู่หรอกว่าภาค2แบตเตอรี่มึงลดเร็วนะ แต่มันก็ไม่ควรเร็วอย่างนี้หรือเปล่าวะ คือแรกผ่านแบบ easy แน่นอนทุกคน มีแค่ไม่กี่ตัวที่เราต้องไปเช็คครับผมสำหรับคืนนี้มีแค่ชิกะเท่านั้นเอง สำหรับคนที่เพิ่งดูครั้งแรกนะครับผม เกมนี้เป็นเกม Five Nights at Freddy's นะครับผมซึ่ง Five Nights at Freddy's มันทำมาทั้งหมด หลายภาคอะผมเดาๆน่าจะมา ประมาณสัก8ภาคแล้วกันภาคล่าสุดก็เป็น Security Breach ภาคนั้นน่าเล่นมาก แต่สเปคคอมมันไม่ถึง ไม่ใช่หรอกโอ้ คอมกูกาก อ๋อไหนว่าบอนนี่นี่อะบอนนี่ คอมผมกากครับผมก็เลยไม่ได้เล่น น่าเสียดายมากเลย จริงผมก็อยากเล่นนะ แต่ผมไม่อยากเล่น ก็อย่างว่านะครับผม เล่นได้แค่ถึงภาค5เองผมอะ ผมจะเล่าต่อเฮ้ยเสียงตีนมา อยู่ใกล้ๆเจะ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  เจะเจะเจะ เจะ เจะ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 เราต้องเปิดเช็คเสมอนะครับผมถ้ามันเข้ามาอยู่ใกล้ห้อง2ห้องนี้ เราจะต้องเปิดเช็คเสมอครับผมเมื่อหายไป เราปิดประตูและเช็คได้เลยครับเพราะมันมาแน่นอน แต่ตี 5แหละผมน่าจะรอดอะ รอดแบบ easy ครับผม แล้วผมจะเล่าอะไรต่อวะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผม เกมนี้เราต้องเล่นให้ผ่านครบ 5 คืนนะครับผม ถึงจะ เคลียร์เกมนี้ได้ แต่มันไม่ให้ผ่าน 5 คืนหรอก มันจะมีคืนที่ 6 กับคืนที่ 7 เพิ่มมาแหละ แล้วเราก็ต้องมาเล่นผ่าน ซึ่งคืนที่ 6 คืนที่ 7 ก็ อย่างว่าเนาะ ยากชิบหาย ครับผมเราไปต่อที่คืน 2 กันเลยครับ ต่อแบบเร็วๆเลยนะครับผม เฮ้ย ชิก้าหาย เที่ยงคืนเองโคตรเร็ว อยู่นี่ไง เฮ้ย มิวคอผิด <coughs> ไปครับผม ดูซิว่าผมจะสามารถ ปลดล็อก achievement ตัวเองได้หรือไม่ ในการเล่น ผ่านทั้ง 5 คืน ถ้าผมเล่นผ่าน 5 คืน ผมจะแถมคืนที่ 6 คืนที่ 7 ให้ครับผม ต่อให้มันยากขนาดไหนกูก็จะเล่น เฮ้ย บอนนี่มา ผมรู้สึกว่าคืนนี้ฟ็อกซี่มาครับผม เราเช็คแค่นี้แหละครับผม เราเช็คแค่ cam C1 B2 แล้วก็ 4B ครับผม พูดอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเช็ค 3 cam เนี่ยครับผม เช็คให้ดีครับผมว่ามีตัวหุ่นตัวไหนออกมา ตอนเนี้ยคือเราไม่ต้องไปสนใจเฟดดี้นะครับผมว่าเฟดดี้มันไม่โผล่มาแน่นอน มันจะไปโผล่ประมาณคืนที่ 4 หนุนเฟดดี้อ่ะ และเฟดดี้คืนที่ 4 โคตรน่ากลัว เสียงชิกะมันลื้อเพดานครับทุกคน เพิ่งตี 1เองแต่ แบตเตอรี่ลดไปเหลือ 77 ละ เฮ้ย ฟ็อกซี่ เช็คเสมอครับผม ฟ็อกซี่นี่ตัวน่ากลัวครับ แต่ผมจะบอกวิธีการรับมือของฟ็อกซี่ให้นะครับผม วิธีแบบ easy easy ไป ยาวๆครับ ฮะ ชึบชึบ โอเค เราต้องเฝ้าระวัง cam นี้ ปึ๊บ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  บันนี่มาครับผม เราต้องเช็คบันนี่ครับ ชิกะอยู่ตรงไหนเราไม่ต้องไปเช็คครับผม เราเช็คแค่3 cam นี้พอ ถ้าเราเช็ค3 cam นี้ผ่านได้ก็ easy ครับ เรียบร้อยครับผมมา <coughs> ไม่เชื่อทุกคนดู เห็นนะ เรียบร้อยครับผม ผมไม่น่าเปิดเลยจริงๆ เพราะผมเปิดปิดปุ๊บมันจะ jump scare ผมทันที เพราะไฟมันเสียครับทุกคน เราทำอะไรไม่ได้ครับ แต่เพื่อความให้แบบว่า ทุกคนอยากรู้อ่ะ ผมเปิดให้ดูเลยเว้ย <coughs> แต่ยังไม่ยอมหรอก จะเล่นผ่านคืน 2ก่อน ไปครับผม let's go ครับ ครั้งนี้ไม่ประมาทเว้ย ครั้งนี้กูเล่นดีเว้ย เราจะใช้แค่3 cam ครับผม อย่างที่ผมบอกมีแต่ cam 1C 2B แล้วก็ 4B นะครับผม ซึ่งผมจะบอกความสัมพันธ์ของ3 cam นี้ให้ฟัง 3 cam นี้ cam นี้คือ cam ที่ฟ็อกซี่มันจะโผล่ cam ที่2ก็คือ cam 2B ก็คือ cam ที่บันนี่จะโผล่ครับผม ส่วน cam 4B คือ cam ที่ชิก้าจะโผล่ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการรับมือของเฟดดี้ในคืนที่4ให้ในภายหลังนะครับผม ซึ่งเฟดดี้มันเป็นอะไรที่แบบรับมือยาก ถ้าทำคนอื่นอาจจะง่ายครับผม เพราะว่าคนอื่นเขาเล่นภาคหนึ่งน่าจะบ่อยอะ แต่ผมตั้งแต่เล่นไม่ผ่านคืนที่4ผมก็แบบโอ้ท้อใจเลย จริงๆครับผม เราไม่ต้องเช็คหลายแคมนะครับผม เช็คแค่นี้พอ กล้องวงจรปิดก็ตามนี้ครับผม ถ้ามันเงียบผิดปกติหรือเปล่า ถ้ามีฟ็อกซี่ต้องเช็คดีๆครับ อย่าให้มันหลุดมา เฮ้ย มันง่ายไปปะเนี่ย ไม่มีตัวไหนออกมาเลยเหรอ นี่เล่นคืนที่1อยู่หรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล อ๋อไม่ใช่ตัวมันหายละ เช็คครับ เช็คดีๆ โอ้ เราใช้กล้องบ่อยเกินไปครับผม พลังงานมันลดเหลือ 67% ละ ผมจะต้องสำรองเวลาครับผม ไม่ใช่สำรองเวลา สำรองแบตเตอรี่เอาไว้ครับ เอาไว้รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตาที่แล้วอะ ฟ็อกซี่มันเหมือนมันจะมาเว้ย แต่ตานี้แม่งโคตรเงียบเลย ทุกคนสังเกตอะไรไหมครับผมว่าเฟดดี้มันไม่ได้หันมาหาเราวะ <coughs> ตกใจไหมวะ เช็คเพื่อความชัวร์ครับ ฟ็อกซี่ไม่โผล่ครับผม อาจจะดูเร็วๆไว้หน่อยนะครับผม เพราะว่าคืนที่2นี่ก็ต้องมันมีตัวโผล่อยู่แล้วไง เพื่อเชื่อว่าถ้าเมื่อกี้ผมเปิดไปเช็คแล้วผมปิดอ่ะ ผมโดนมันแน่นอนเลยเว้ย โอเคมันไปละ วิธีการดูว่ามันไปหรือยังครับผม สังเกตที่เงาดีๆครับ มันจะมีเงาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดู มันจะประมาณนี้ โอ้ ฟ็อกซี่มาแล้ว ฟ็อกซี่มาแล้ว ตี 3แบตเหลือ 47% จะเอารอดยังไงวะ โอ้ สู้ๆ เน้นฟังเสียงครับ ชิกะมา แต่ยังไม่ถึง โอเค บันนี่มา เช็คบันนี่ได้เลยครับ โอเค ปึ๊บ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  เปิดกล้องบ่อยๆอย่างนี้ไม่ดีนะครับผมมีโอกาสที่จะโดน jump scare สูงมาก แต่ถ้าเราไม่เปิดเราก็เช็คไม่ได้ครับผม แบตเหลือ 40% ตีไป 40 แล้วกัน กับตี 4 เช็คครับ ชิกะยังไม่มาครับผม เช็คชิกะครับ บันนี้ยังไม่โผล่ครับ ปล่อยเลยครับ ตอนนี้ เสียงเดินมาเหมือนชิกะโผล่มาเลย เรียบร้อยครับผม เฮ้ย เฮ้ย หาย อุ้ย เสียง ฟ็อกซี่ อ๋อโผล่ โอเคครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ตี 5ผมจะเริ่มเช็ครัวๆแล้วนะ เพราะแบตเตอรี่ผมมีเหลือเฟือมากเลย พอที่จะผ่านคืน ตี 5อยู่อะครับผม พออยู่ถ้าผมไม่พลาดในการเช็คนะ เรียบร้อย ฟ็อกซี่มาปิดครับผม แล้วเปิดแคมนี้ครับ นี่แหละครับผมวิธีการรับมือฟ็อกซี่ครับ แล้วก็กลับไปดูฟ็อกซี่ครับผม มันก็จะไปดู generate ที่เดิม เนี่ยครับผมวิธีการรับมือฟ็อกซี่อาจจะดูเร็วๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมถึงบอกแล้วว่ามันต้องเช็คครับ โอเค ตอนนี้มีชิกะ ที่น่าจะโผล่มา ปึ๊บปึ๊บ เช็ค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 ชิกะ ชิกะ ไม่มาเว้ยทุกคน เหลืออีก 10% อ่ะ โอ้โห ผ่านคืนที่2แบบ easy ครับ